ส่อง2รุ่นรถยนต์ไฟฟ้าจาก Great Wall Motor เตรียมเปิดตัวขายไทยปีนี้ สำหรับ Great Wall Motor นั้นในปีที่ผ่านมา หลังจากประกาศเปิดตัวทำตลาดรถยนต์ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้ว ทางค่ายได้เปิดตัวรถยนต์ไปแล้ว 3 รุ่น โดย 1 ใน 3 รุ่นนั้นเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% อย่าง Ora Good Cat ที่สามารถวิ่งได้ไกล 400 และ 500 กิโลเมตรต่อชาร์จ แยกตามรุ่นย่อย ซึ่งมีราคาค่าตัวตั้งแต่ 989,000 บาท ไปจนถึง 1,199,000 บาท ซึ่งเป็นตัวจุดกระแสความสนใจเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าในเมืองไทยได้เป็นอย่างดี และจากการตอบรับจากชาวไทยที่ค่อนข้างดี Great Wall Motor ได้ประกาศเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่า ทางค่ายเตรียมแผนจะเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่อีก 5 รุ่นจาก 3 แบรนด์ ที่อยู่ภายใต้ Great Wall Motor อย่างเป็นทางการในประเทศไทย ภายในปี 2022 นี้ โดย 2 ใน 5 รุ่นนั้นคือรถยนต์ไฟฟ้า 100% ภายใต้แบรนด์ ORA โดยรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นต่อไปของ Great Wall Motor ที่จะถูกเปิดตัวนั้นก็คือ Ora Black Cat หรือ Ora R1 ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% ที่มีราคาสามารถจับต้องได้ง่าย เตรียมเข้ามาเขย่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของเมืองไทยในช่วงกลางปีนี้ ซึ่งข่าวก่อนหน้านี้มีกระแสว่า Great Wall Motor มีแผนจะยกเลิกการทำตลาด Ora Black Cat ในประเทศไทย แต่ด้วยกระแสปัจจุบันที่ราคาน้ำมันดีดตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง บีบให้คนไทยเริ่มหันมองหารถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น แผนการทำตลาดของ Ora Black Cat จึงถูกหยิบขึ้นมาอีกครั้ง สำหรับ Ora Black Cat รุ่นที่จะเปิดตัวในไทยนั้น คาดว่าจะเป็นรุ่นอัปเกรดที่ถูกเปิดตัวในจีนไปแล้วก่อนหน้านี้ โดยเน้นการปรับปรุงไปที่ภายในของรถ เช่นคอนโซลหน้า และพวงมาลัยของรถมีการปรับปรุงเล็กน้อย แต่จุดเด่นชัดที่สุดก็คือ ตัวรถเปลี่ยนมาใช้หน้าจอดิจิตอลแบบ Dual Display ขนาดใหญ่ ซึ่งรวมเอาทั้งหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ของรถ ไว้ควบคู่กับหน้าจอควบคุมส่วนกลางและ Infotainment ทำให้ตัวรถดูมีความทันสมัยขึ้นมากกว่ารุ่นเดิมอย่างมาก ส่วนภายนอกของตัวรถนั้นยังคงเดิมเป็นส่วนใหญ่ กระจังหน้าแบบทึบสีตัดกับตัวรถ ไฟหน้าแบบกลมหลอดฮาโลเจน และไฟหน้า LED ในรุ่นท็อป ด้านขุมพลังขับเคลื่อนนั้น Ora Black Cat ใช้มอเตอร์ขับเคลื่อน 2 ขนาดก็คือ รุ่น 48 แรงม้า พร้อมแรงบิด 125 นิวตันเมตร และรุ่น 61 แรงม้า ที่มาพร้อมกับแรงบิดสูงสุด 130 นิวตันเมตร ส่วนระยะทางที่วิ่งได้ของรถนั้นจะมี 3 ระยะก็คือ 301 กิโลเมตร 351 กิโลเมตร และ 405 กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน NEDC สำหรับราคาจำหน่ายนั้น Ora Black Cat เปิดตัวที่จีนมีราคาเริ่มต้นที่ 69,800 หยวน หรือราวๆ 357,000 บาท ส่วนในเมืองไทยของเรานั้น คาดว่าราคาจะถูกขยับขึ้นมาที่ประมาณ 600,000 ถึง 700,000 บาท ส่วนในรุ่นที่ 2 ที่ทางเราคาดว่าจะถูกเปิดตัวทำตลาดในเมืองไทยภายในปีนี้ นั่นก็คือ Ora Cherry Cat รถยนต์ไฟฟ้า 100% อีกหนึ่งรุ่นจากแบรนด์ Ora จัดอยู่ในกลุ่ม B Segment หรือรถยนต์อเนกประสงค์ขนาด subcompact โดยตัวรถนั้นได้ถูกถอดแบบมาจากเว่ยมาเคียโตซึ่งเป็นแบรนด์ย่อยในเครือของ Great Wall Motor เช่นเดียวกันกับแบรนด์ Ora โดยเว่ยมาเคียโตนั้นเป็นรถยนต์ SUV ขนาดเล็กที่ออกทำตลาดมาแล้วตั้งแต่ปลายปี 2019 และล่าสุดถูกจับมาใส่เสื้อแมวพร้อมกับขุมพลังไฟฟ้า 100% สำหรับ Ora Cherry Cat นั้นจะมีขนาดตัวถังใกล้เคียงกับ Toyota Corolla Cross ซึ่งแน่นอนว่าตัวถังจะมีขนาดใหญ่กว่า Ora Good Cat โดยข้อมูลขุมพลังในฝั่งของประเทศจีนนั้น Ora Cherry Cat จะถูกติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 150 กิโลวัตต์ ที่ให้พละกำลังรวมสูงสุดประมาณ 200 แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด 340 นิวตันเมตร ทำความเร็วได้สูงสุด 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จ่ายพลังงานด้วยชุดแบตเตอรี่ 2 ขนาดคือ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตขนาด 60.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง เดินทางได้ไกลสูงสุด 470 กิโลเมตรต่อชาร์จ และชุดแบตเตอรี่ใหม่ล่าสุดของค่าย ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ปราศจากโคบอลต์ขนาด 79.62 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถเดินทางได้ไกลสูงสุด 600 กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน NEDC ซึ่งชุดแบตเตอรี่ใหม่ของ Great Wall Motor นั้นจะให้ประสิทธิภาพเช่นเดียวกันกับแบตเตอรี่แบบเดิม ในขณะที่ราคาถูกลงและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่า และแน่นอนครับว่าหาก Great Wall Motor เปิดตัวทำตลาด Ora Cherry Cat ในเมืองไทยอย่างที่เราคาดการณ์ตัวรถน่าจะถูกวางตำแหน่งให้เป็นเรือธงของค่าย เนื่องจากตัวรถนั้นมีขนาดใหญ่กว่า Ora Good Cat นั่นเอง ก็ต้องบอกว่ากระแสรถยนต์ไฟฟ้าในเมืองไทยตอนนี้ถูกพูดถึงอย่างมาก บวกกับวิกฤตราคาน้ำมันดีดตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้ เชื่อว่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในเมืองไทยจะดุเดือดขึ้นกว่าที่คาดการไว้ก่อนหน้านี้แน่นอน และเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้าง ทั้ง Ora Black Cat และ Ora Cherry Cat คันไหนโดนใจมากกว่ากัน คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ และหากมีข่าวการอัปเดตอื่นๆเพิ่มเติม ผมและทีมงานจะรีบนำมาเสนอให้ได้ทราบกันอีกครั้ง